แล้วก็ฮอดเส้นชัย
โพธิ์ทองสีแดง ยังคู่ขี้เบียดกันมา เบียดกันมา ใครมา ใครมา เจ้าพายุ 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 เทพโพธิ์ทอง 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 เทพโพธิ์ทอง
ฮอดเส้นชัย เทพโพธิ์ทอง ไม้พายสูงๆ เทพโพธิ์ทอง เริ่มที่มันเข้ามาเรื่อยๆ มันเข้ามาเรื่อยๆ แล้วว่าเราเอ้ย อย่ายุบอย่าแผ่วครับ อย่ายุบอย่าแผ่วให้เห็น อย่ายุบอย่าแผ่วให้เห็นก็แล้วกันครับ จับตาดูครับพี่น้องครับ ก้มต่ำๆ ช่วงยาวสาวลึกกัดแผ่วยุบกัน เริ่มบดกันเข้ามา เริ่มบี้กันเข้ามา เริ่มแรงกันขึ้นมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ไม่รู้ว่าใครจะเป็นหมู่ ใครจะเป็นจ่า ใครจะเป็นผู้ว่า ใครจะเป็นนายอำเภอ มาวัดกันครับ ตานี้มาวัดกัน ให้รู้ดำรู้แดงไปเลย ปลาซิว ปลาสร้อย ปลาน้อย ปลาใหญ่ ปลาค่อ ปลาเข็ง หลีกทางนักเลง ฝีพายมากันแล้วจ้า
มาเร็วๆ เส้นชัยเรือเล็กกำลังจะถึงแล้วครับ กำลังจะถึงแล้ว เรือเล็กกำลังอีกไปมา มาแล้วครับ มาแล้วครับ เจ้าพ่อ เจ้าปู่ หนองยาไซ เจ้าพายุ เพชรสง่า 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 เร็วๆ เรือเพชรสง่า ตอนนี้มาจากทางกาฬสินธุ์ เอาเข้ามา อัดเข้ามา วิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามา
โอ้ เจ้าปู่หนองยาไซครับ ตอนนี้ผมทำทีเด็ดเจ้าพายุกับเพชรสง่า วัดกันหน่อย ว่าใครจะได้เข้ามา คู่ขี้ คู่ขี้ ยังเบียดกันอยู่ เล็กหน่อย เล็กหน่อย เจ้าพายุ เจ้าพายุ เพชรสง่า เพชรสง่า โอ้ เจ้า
เจ้าพายุ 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 เจ้าพายุ
เพชรสง่า
เจ้าพายุ
เพชรสง่า
เพชรสง่า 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 แล้วก็ปล่อยเรือฮอดเส้นชัย เออแน่มาก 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 เจ้าพายุ เจ้าพายุ ยกไม้พายสูงเลยเจ้าพายุ โอ้ย เรารักท่าน เรารักท่าน น่ารักเหลือเกิน แม่ฮ้างนางไม้ก็หลายเด้ เจ้าพายุก็ได้
พายได้สง่างามมากครับ แค่นิดเดียวครับ เจ้าพายุครับ
โอ้
สาวสวยเป็นฟ้า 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 แล้วก็ฮอดเส้นชัย หนองสตาแก้ร่องน้ำที่สี่หรือว่าเพชรสง่า มาจากจังหวัดอะไร จังหวัดกาฬสินธุ์ มาแล้วท่านผู้ชมผู้ชม มา อย่ากระพริบตา อย่ากระพริบตา ตอนนี้ใครจะเป็นเจ้าหนองหารพี่น้องเอ้ย กุ้งหอยปูปลาพาลูกพาหลานหลีกไปให้ไกล กุ้งหอยปูปลาพาลูกพาหลานหลีกไปให้ไกล ปลาซิวปลาสร้อย ปลาน้อยปลาใหญ่ ปลาข้อปลาเข็ง ฝีพายนักเลงฝีพายมากันแล้วจ้า เริ่มจะหมด เริ่มจะดี เริ่มจะดี เริ่มจะแรง เริ่มจะแซงกันขึ้นมา หัวเรือยังเสมอกัน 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 ยังดูไม่ออก ยังบอกไม่ถูกว่าใครเป็นใคร ต่างคนต่างเร่ง ต่างคนต่างจี้ ต่างคนต่างหนี เพื่อชัยชนะ จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
จะหนีไปไหน หนีไปไหน หนีเอาเส้นชัยแล้วโว้ย มาแล้วครับ ทั้งสามทีม สี่ทีมนะครับ วันนี้เอาแล้วครับ เป็นเที่ยวสุดท้าย รุ่นเล็กหญิง ใครจะชนะ ใครจะเป็นที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ขับเคี่ยวไปนะ อัดกันเข้ามา อัดเข้ามา อย่าลุก อย่าหุบ อย่าแผ่ว อัดกันเต็มๆ วิ่งได้วิ่งเข้า วิ่งได้วิ่งเข้า เอามา เอามา
ยังเบียดผู้ที่กันอยู่แล้ว หลวงปู่ยังว่าใส่ ยังเบียดกันอยู่ ยังเบียดอยู่ เอ็ดนะ เอ็ดนะ อย่าถือว่าจังหวะสุดท้ายแล้ว เอาแม่ เอ็ดนะ เอ็ดนะ เอ็ดนะ
นางแน่มาก นางแน่มาก เธอแน่มาก
สุดยอดเลย พวกเธอพายเรือสู้ด้วยเลือดเนื้อและหยาดเหงื่อ อยู่ในบรรยากาศอันเข้มข้น วัฒนธรรมนางหนองหานคนสกลสอนให้อึดให้ทน ให้สู้ สู้อยู่จนหมด
เชิญคุณหลวงสกลนคร ร่องน้ำที่หนึ่งเรือเจ้าแม่แก้วภูหลวง มาจากเมืองกาญจนบุรี มาระวังกันระวังพี่น้องเอ้ย ไม่มีใครยอมใครกันเที่ยวนี้ เป็นเที่ยวไฮไลท์ของงาน ท่านผู้ชม จับตาดูดีๆ ไปเลย มาแล้วเว้ย มาแล้ววะ มาแต่ของเขา ของเราก็มา มาด้วยความแรงครับ น้ำแตกกระจายกระสาดกระแส ไม่รู้ว่าเม็ดเกลือหรือเม็ดน้ำ ท่ามกลางทาราครับ ยังดูไม่ออก ยังบอกไม่ถูกว่าใครเป็นใคร มองไกลๆ ดูให้ดีๆ ครับ เหมือนตะขาบพันปี บินมาเหนือน้ำ ไม่พูดพร่ำทำเพลง นักเลงที่ไป สกัดมันละเจ้าข้าเอ้ย
ตอนนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับ รุ่นที่สอง ลูกเสือดอกเบี้ย หนี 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 ตามเข้ามาติดๆ ตามมาติด เขาสวยสองมา เขาสวยมา แก้วภูหลวง แก้วภูหลวงไปไหน รีบๆ เข้ามาเลย เอาละครับ เอาละ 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 แล้วก็ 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 โอ้ย ขอเสียงปรบมือให้กับเรือทั้งสี่ลำครับพี่น้องครับ
นายแน่มาก นายแน่มาก มาจากไหนไม่มีใครทราบ พุ่งทะยานออกมาครับ ฉีกหักปากกาเซียน มา นี่ของจริงของแท้ นี่คือความรักความสมัครสมานสามัคคีครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ สุดยอดเหลือเกิน สมกับท่านที่จะได้รับถ้วยพระราชทานในปีนี้นะครับ สุดยอดครับ ชายรุ่นใหญ่หัวใจของงานพี่น้องเอ๋ย